พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จเป็นพิมพ์ใหญ่พิเศษอีกองค์หนึ่งที่งดงามด้วยพุทธลักษณะ สมบูรณ์แบบไม่มีรอยหักรอยบิ่นใดๆนะครับ เป็นองค์พระงดงาม แล้วก็อยากจะนำมาให้ท่านได้พิจารณาได้ชมได้ดูด้วยกันนะครับ หลักการที่เราจะมาศึกษาในการเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จเบื้องต้น หนึ่ง ควรสังเกตและจดจำพิมพ์ทรงพิมพ์ที่คมชัดลึก สอง ควรสังเกตและดูด้านหลังขององค์พระนะครับ สาม ควรสังเกตร่องรอยการตัดขอบนะครับขององค์พระนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ สี่ ควรสังเกตดูลักษณะพื้นผิวขององค์พระว่าเป็นแบบไหน ห้า ควรสังเกตดูเนื้อหาและมวลสารนะครับ ซึ่งผมวันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จพิมพ์พิเศษองค์นี้มาให้ท่านได้ชม และเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่าองค์นี้สมควรที่จะได้รับแชมป์หรือในคลิปของช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายให้ดูนะครับ ค่อยๆขยายนะครับ จากทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ค่อยๆดูอย่างละเอียด พิจารณาโดยละเอียดเลยนะครับว่าพระองค์นี้เนื้อหาและมวลสารพิมพ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราเริ่มต้นดูที่กรอบนะกรอบเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ยฮะโดยพระสมเด็จทั่วไปก็จะเป็นการตัดพิมพ์แบบนี้นะครับ มีขอบบังคับพิมพ์แบบนี้ ดูที่พระพักตร์นะครับ เป็นพุทธลักษณะ เป็นนูนตูมนะครับ หรือทรงมะตูมนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมวงไว้วงวงเนี่ยครับครับ เกตนะครับ พาดซุ้มทะลุขึ้นไปนะครับ ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือพิมพ์ที่ถูกต้องตามลักษณะตามนิยมนะ ซุ้มผ่าหวายหรือเส้นซุ้มครอบแก้วนะฮะ เป็นแท่งสันสวยงามชัดเจนมาก เห็นไหมครับ ที่ผมขีดในขณะนี้คือขอบปิ้นข้างๆ ซึ่งในพระสมเด็จจะมีนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ จะให้ท่านได้ดูไปเรื่อยๆค่อยๆขยายดูนะครับ ท่านพิจารณานะครับเนื้อ ตุบตับมากเห็นไหมครับเห็นโพรงไหมครับ อ่ามีโพรงแล้วเห็นโพรงนะครับนี่โพรงที่เกิดจาก อายุขององค์พระนะครับ ที่เก่าแล้วก็มวลสารที่ผุด นะมวลสาร นะครับ เห็นไหมครับนี่คือสุดยอดเลยนะครับ ให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆท่านจะเห็นความงาม ความพิเศษของพระสมเด็จนะครับซึ่ง บอกท่านได้เลยว่าในพระองค์นี้มีทุกอย่างนะครับ มีมวลสาร นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มวลสารที่ผสมสร้างพระสมเด็จก็คือปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยนะครับ ผงมหาราชอิทธิเจผงปัทมังตรีสิงเห ครับและ มวลสารมงคลต่างๆเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย ในซอกแขน ซอกแขนซ้ายนะครับจะมีสูงจะสูงกว่าซอกแขนขวา นะครับ แขนเป็นแท่งสวยงามมากสวยจริงๆครับองค์นี้ บอกท่านเลยนะครับใครที่มีไว้ครอบครองนี้คือจักรพรรดิ จักรพรรดิขององค์พระ นะครับ ของพระเครื่องเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังเป็นที่ปรารถนาจุดตรงนี้ เป็นข้อเป็นข้อที่กิ่วนะครับแขนที่กิ่วลงนะครับ นะเป็นตามแบบในพิมพ์เลยนะครับ ดูนะครับค่อยๆขยาย ค่อยๆขยายไปนะครับนี่ให้ท่านเห็นพุทธลักษณะ เห็นรัตนบัลลังก์หรือฐานชั้นต่างๆ นะครับ ชั้นนี้เรียกว่าชั้น ฐานเขียงนะครับเห็นไหมครับฐานเขียงนี่เป็นแท่ง สวยงามเลยนะครับโอ้โหแล้วก็มีความเก่าท่านเห็นไหมครับ เห็นเห็นความเก่าเห็นมวลสารที่ผุดขึ้นมาตรงหน้าแข้งของแข้งขององค์พระไหมครับ นี่ซึ่ง เก่าจริงๆครับบอกเลยเนี่ย ฐานสิงห์ครับมาดูที่ฐานสิงห์เนี่ยฐานสิงห์โอ้โหเป็น แท่งสวยงามครับ ฐานคมขวานฐานสิงห์เนี่ยครับเป็นฐานที่แบบ บอกได้เลยครับว่าสวยจริงๆองค์นี้ครับสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยครับ เนื้อก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนื้อนี่หนึกนุ่มมาก เนื้อหนึกนุ่มจริงๆฮะดูถ้าส่องดูถ้าดูด้วย ตาเปล่าก่อนนะครับอันดับแรกถ้าได้ส่องด้วยกล้องนี่ท่านไม่อยากจะวางเลยนะครับเนี่ยดูดูแล้วซึ้งเลยนะฮะ ดูให้ซึ้งเลยนะครับดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มครับ มวลสารที่ผสมนี่โอ้โห คือสุดยอดเนี่ยครับเห็นไหมฮะรอยแยกเก่านะครับมวลสารนะที่ผุด ที่ยุบ นะที่ยุบที่ย่นลงไปนะฮะเห็นได้ชัดมาก นะครับ ผงมหาราชอิทธิเจปฐมังตรีสิงเห และผงมงคลต่างๆครับร้อยแปดนะครับ มีอิฐหักดอกไม้นะครับ นะดูด้านหลังอ่าเดี๋ยวขยายดูหลังท่านเห็นไหมครับคราบแป้งหรือ ที่บางคนเรียกว่าแคลไซต์คราบแป้งเนี่ยที่ขึ้นเนี่ย รองพิมพ์เนี่ยยังยังติดอยู่ล้างไม่ออกนะครับแล้วก็มี เนื้อที่สุกครับเนื้อสุกตุบตับมากเลยครับองค์นี้ดูครับเนี่ยเนื้อความสุกของเนื้อดูเลยครับ โอ้โหแบบสุดยอดครับแล้วมีความแห้ง มีความนุ่มนะฮะเนี่ยเนี่ยดูด้านหลังดูข้างเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยจะขยายให้ดู จะขยายให้ดูจุดพิเศษนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเส้นปิ้นเล็กๆที่ขึ้นมาเนี่ยตาม ตามขอบนะฮะแล้วก็ เกตที่พาดไปที่ซุ้มนะครับ แล้วดูจุดที่ ทุกคน ที่ไม่ได้สังเกตก็จะเห็นนะครับมีใบหูนะครับเนี่ยเป็นจุดที่แบบพิเศษที่สุดเลยนะครับ หูประบ่านะฮะข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ นี่ครับจุดจ่ายเงินนะฮะผมคิดว่าจุดจ่ายเงินนะครับ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับจุดจ่ายเงินเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามีปุ๊บโอ้โหเป็นจุดจ่ายเงินแล้วก็ดูเราดูพิมพ์นะเดี๋ยวเดี๋ยวขยายให้ดู ค่อยๆขยายดูจะเห็นว่ามวลสารเม็ดลอยขึ้นมา เม็ดจมลงไปเนี่ยฮะ เนี่ยครับนี่คือความพิเศษที่สุด ขององค์นี้เลยนะฮะ เนี่ยครับผมค่อยๆขยายให้ท่านได้ดูให้ท่านได้สังเกต จุดที่ควรจดจำนะครับความคมความชัดความลึก สังเกตด้านหลังแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็มาสังเกตด้านหน้านะครับด้านข้างนะฮะ สังเกตดูด้านข้างขอบตัดนะฮะตัด ตัดชิดนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ส่วนมากแล้วจะตัดชิดครับถามว่าตัดห่างมีไหมก็มีครับ บางทีการสร้างพระในจำนวนเยอะบางทีก็ตัด ตรงบ้างบิดบ้างเล็กน้อยครับ แต่โดยส่วนรวมแล้วนะครับก็จะตัดได้สวยงามนะ เพราะว่าช่างที่ทำเนี่ย เขากล่าวว่าเป็นช่างหลวงในการทำพิมพ์นะ ส่วนการปั๊มอาจจะเป็นเด็กวัดหรือเป็นคนผู้ช่วยในวัดหรือศรัทธาที่มาช่วยกันสร้างนะองค์พระขึ้นมานะครับ และการสร้างนะครับ ตามเจตนาของ สมเด็จท่านก็น่าจะเป็นการสร้างเพื่อ สืบทอดอายุศาสนาเพราะว่าเป็นการสร้างบางทีก็มีการฝังไว้ในในกรุบ้างแล้วก็ สร้างไว้ในพระพุทธรูปต่างๆในใต้ฐานพระพุทธรูป แล้วก็สร้างแจกนะท่านสร้างในจำนวน ไม่น้อยกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์ครับ เนี่ยครับในหลักของการสร้างองค์พระเป็นแบบนี้ เนี่ยท่านดูครับเนี่ยขยายเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นหรือยังครับนี่เม็ดแดงเจอแล้วครับเม็ดแดง นี่ครับเม็ดแดงองค์นี้มีเห็นมีจุดเดียวครับที่เห็นลอยมาเนี่ยเม็ดแดงเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่กลมไม่ดูแล้วเม็ดแดงเป็นดินจาก เมืองกำแพงเพชรหรือเป็นพระจากบางคนบอกว่าเป็นพระซุ้มกอนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกคือ พระสมกรหรือเปล่าแต่รู้ว่าเป็นอิฐแดงสีแดงเอามาผสม ในการสร้าง องค์พระนะครับ ท่านดูดิครับนี่สุดยอด นี่ดูรูโพรงลงไปเนี่ยครับ บางทีเราดูเหมือนนี่เนื้อเหมือนใหม่แต่ดูแล้วมันจะมีโพรงมีความ ยืดหดตัวของมวลสารและมีรอยตัดที่แบบเรียบร้อยมากครับ เนี่ยเนี่ยตัดทุกขอบทุกมุมเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็เห็นรอยคูดนะเห็นไหมรอยคูดคือมวลสารที่หลุดไปเมื่อเวลาถูก ของมีคมตัดนะครับ พระพระก็กดลงในพิมพ์ในบล็อกแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดครับ นะฮะดูสิครับเนี่ย เนี่ยเห็นมวลสารไหมครับเห็นไหมนี่นี่ สุดยอดครับเนี่ยพอมาใส่กรอบเห็นไหมครับเนี่ยพระเด่นพระดีอยู่ที่การใส่จีวรเนี่ยแหละครับ <laughs> สวยงามจริงๆเนี่ยครับ นี่ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้พิจารณานะครับว่าพระองค์นี้ไม่ธรรมดาครับเนี่ย พิเศษจริงๆสวยจริงๆ เป็นพิมพ์ เอ เนื้อเนี่ยตุบตับเหมือนขนมตุบตับเลยนะครับ เนี่ยให้ท่านดูด้าน ไล่ดูไปตามจุดต่างๆเนี่ยให้ท่านพิจารณาซึ่ง พระแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ นะครับถ้าท่านชอบอชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ